แก่นนี่แม่พามาแกงกะทิฟักทองนะจ้ากะทิฟักทองหมูจ้านี่เอาน้ำมันเกล็ดน่อยนึงแล้วแต่วันหนยนะจ้าตามสั้นเนาะตัวตามสั้นผสมเนี่ยนะจ้ะนะไม่เล็กอเราใส่พริกแกงนะจ้านี่พริกแกงเนาะพริกแกงแม่เนาะเอาใส่เลยใส่เหยาะนะจ้าเพราะว่าเห็ดลายเห็ดถายนะจ้า ีแล้วเข้าไปเหยาพริกแกงก่อนอนะจ๊ะเยหยาพริกแกงหอมๆเหลืองๆเนาะไปกับผเห็ดแห้งก็ได้เห็ดไปต,ต่างๆไจ้ไนะไปแกะนะเข่าแกะเห็ดไปต,ไต่างๆจ้าหมเหยาพริกแกงก่อนนะจ๊ะขึ้นมันเอาพริกแกงขึ้นมันก่อน ไม่คไอสีน้ำนะจ่ะเราี่แกงได้แล้วกะเวลาเขาแกงหอกน้ำมันก็สีน้ำีหลัองอุ้สยสวยๆนี่มีขิงมันแล้วนะจ๊ะข้งมันแล้วขินมันแล้วจะเกงหมูาใจเอาหมูมาผัดใส่เลยขันได้อือข้ากันดีแล้วกัจแจงใสนจใจเนาะ,ะน้นปลาใส ปรุงเครื่องได้จ้าดูรดใจรดดใจนะ,ะ,นนะนจ้าดูรสเหมืกนน้ำตาลเนาะตามไปสูเนื้ขาวใส่ให้พอพอเก่งลายจ้ะ ัก็ใส่สมควันะจ๊ะเนาะเพ็ยพออันนี at <athletes> ้น <zen> um ้ำมันหอยจ้าเอาผัดเลยเพียงพอแล้วผัดใส่ทุกอย่างแล้วนะคะเอาผัดเลยผัดเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะเอาข้าวฟักทองใส่ทองใส่ฟักทองล้างแล้วนะจ๊ะตามสะอาดแล้วเนาะ เขากับพริบตกอนเขาขก,ก็นนะขาขพ,กพิกแล้วนะจ๊ะเน,ะน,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 นานะอย่างเดียวกนะทิใส่เนาะแบบนี้เนาะนี่กะทิก่องน,นะคะกะทิใส่เลยนี่นี่ไนงไปได้จ้างายได้นะคะ เรากะทิใส่นี่กะเล่นไกได้นะจ๊ะน,นี่นี่กะทิใส่แล้วแม่ก็สิไปเอาตักน้ำกินนะจ๊ะน้ำกินน้ำสะอาดที่เขากินนะจ๊ะเนาะมาตืมเล็กน้อยเนาะให้มันถ่วมผักท้องออแล้วก็ผักไว้ก่อนนะจ๊ะให้มันเปื่อยเดี๋ยวแม่พาเบิ่งอีกงอเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเทียนหนึ่งนะจ๊ะเ้าเพื่อนเพื่อนแม่คิดว่าสิสุกต้องส,ส,สิสุกแล้วเหรอเนาะใก้แล้วไก่สิสุกแล้วเนาะนี่ผักท้อง ต้องใส่สิบเปื่อยแล้วนะจ๊ะนะ้องรออีกน้อยนึงนะจ้ะหน้ากินมก็จ้าหน้ากินมก็แกงกะทิแกงแบบเข้มข้นนะจ๊ะนะ้องกะทิมันจ้ากะทิมันนี่แกงใส่หมูใส่เนื้อหมูปนกับสามชั้นจ้าจ้าโอ้หน้ากินมนะจ๊ะนะ้อง นี่พอแล้วนะจ๊ะเนาะนี่ฟักทองมันจะออกแบบนี้นี่มันจะออกเป็นเกล็ดมน้อยนะจ๊ะพอแล้วก้อนแม่สียกลงนะจ้ะก้อนที่พอคือเอาัหละพาใส่นะจ้ะนี่ัหละพาัหละพาแม่น,นั่นไว้แล้วนนเนาะดีดไว้แล้วดีดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะล้างให้สะอาด้ะจ้ะแม่สีเอาใส่เนี่หละพาใส่นะนี่แกงกะทิฟักทองต้องใส่โหละพาจ้า มันถึงจะอร่อยนี่จ้าหนากินบ่จ้าหน่ากินบ่นนบเป็นแต่แซ่บบ่จ้านี่รับรองว่าอร่อยอร่อยแน่ๆเลยนะคะว้าคลิปนี้ก็มีซันมนี่แหละเนาะจ้าเนาะจบไวใแค่นี้นะจ้าใครอยากเฮ็ดใครอยากเฮ็ดกินเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้นะจ้ารับรองว่าบ่าผิดหวังนะเนาะแซ่บแซ่บอร่อย